ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้นะผมจะ กลับมานะครับ รีวิวว่าผมได้รับตังค์หรือเปล่านะครับ จากแอปนี้นะครับ ก็แอปที่มีชื่อว่านะครับ ViewFruit นะครับ ช่างมันเถอะครับ ก็อีกรอบนะครับ ก็อ่านไม่ถูกนะครับ ก็เนี่ยครับรายละเอียดงานนะครับคร่าวๆนะครับ ก็คือการทำแบบสอบถามนะครับ เนี่ยก็เห็นคะแนนนะครับที่เรามองเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีระยะเวลานะครับในการทำนะครับ ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับเขาก็จะเขียนบอกไว้นะครับ ระบุ นะครับอย่างชัดเจน นะครับ อันนี้ก็คือคนที่ได้คะแนนนะครับ อัปเดตนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกระทู้นะครับในการตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนคร่าวๆว่าถ้าเรา เป็นกระทู้ยอดนิยมนะครับ เราก็อาจจะได้รับ คะแนนไปด้วยนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จะเข้ามาดูนะครับในส่วนของ กระเป๋าสตางค์ของผมนะครับ ตอนนี้เหลือ 333 นะครับ คะแนนนะครับ ซึ่งผมได้ทำการถอนไปแล้วนะครับ ก็ผมถอนไปเมื่อ เดี๋ยวไปดูการถอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับนะครับ ก็คือได้ชำระนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือ ได้ชำระนะครับ เมื่อวานนะครับ ซึ่งได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ดูนะครับ ก็ วันที่ 22 นะครับ เดือน 5 นะครับ เวลา 5 โมงนะครับ เขาก็โอนตังให้นะครับ ก็คะแนนที่เสียไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมทำการเบิกนะครับ 2,500 นะครับ คะแนน เมื่อวันที่ 19 นะครับ เวลา 8 โมงนะครับ ก็ 19 นะครับ 4 วันนะครับ ก็แค่ 4 วันนะครับ ในการเบิก ครับ เพราะว่าถ้ากดเบิกตอนแรกนะครับ เขาจะบอกว่าประมาณ รอถึงประมาณ 5 วันนะครับ ถึงจะได้ แต่ว่านี่ ได้ก่อนนะครับ ก็คือได้ก่อน 1 วันนะครับผม ก็โอเคนะครับ คะแนนผมก็เหลือ 333 คะแนนนะครับ เดี๋ยว ถ้าวันไหนว่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามานะครับ ทำแอปนะครับ ทำแบบสอบถาม นะครับ เพื่อรับคะแนนเพิ่ม เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับตังค์นะครับที่มันเข้าเนี่ยฮะ จะเห็นว่ามันเข้านะครับ บัญชีของผมนะครับ 5 เหรียญนะครับ US นะครับ ก็ 5 เหรียญก็จะประมาณ 150 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็เงินผมยอดเงินผมก็ขึ้นมาเพิ่มนะครับ จากตอนแรกมีแค่ 200 นะครับ <laughs> ซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำนะครับในส่วน พักหลังมาไม่ค่อยได้ทำก็เลย ไม่มีตังค์เบิกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าใครนะครับสนใจนะในส่วนของ แอปตัวนี้นะครับ ก็ ผมจะมีลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้ามา สมัครนะครับ แล้วก็รับทำคะแนนนะครับ ได้เลยนะครับ เข้ามาแรกๆนะครับ จะมีเห็นตรงจับฉลากนะครับตรงนี้นะครับข้างบนนะครับ จะมีรางวัลเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลจับฉลากนะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะมีถึงถ้าใครดวงดีนะครับ ได้ถึงนี่แหละครับ ถึงแสนคะแนนนะครับ แสนคะแนนนี่ก็หลายบาทเหมือนกันนะครับ เราจะมาดูเนี่ยครับผู้โชคดีที่ได้คะแนนไปนะครับเขาก็จะมีให้กติกาก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาดูเรทคะแนนนะครับ การแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับคือการแลกเปลี่ยน แลกได้ตั้งแต่ 5 เหรียญนะครับ คือ 2,500 คะแนนนะครับ จนถึง100 เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณได้แสนนะครับ คุณก็จะแลกได้ 2 ครั้งนะครับ ก็คือกดแลกครับ 2 ครั้งเนี่ยฮะ ก็จะบอกวิธีอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ นะครับ ลองเข้ามาทำดูนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สมัครนะครับเข้าไปทำได้ทั้งPC นะครับ แล้วก็ โทรศัพท์นะครับทำได้ทั้ง PC แล้วก็ Mobile Phone นะครับ ก็ จะเห็นว่ามันจะมี สีดำๆนะครับนิดนึงนะครับ PC ทับ Phone นะครับ ตรงนี้ ก็คือทำได้ทั้ง PC และก็โทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ PC นะครับ ตรงนี้ทำได้เฉพาะใน PC เท่านั้นนะครับ แต่ว่ารหัสนะครับ รหัสที่เราสมัครนะครับผม มันจะใช้ได้ทั้ง โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทั้งคอมนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นก็กด Subscribe นะครับ กดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม